สวัสดีครับท่านเพื่อนสมาชิก วันนี้ผมอาจารย์ Tawatchai Petvichit จะมาทดสอบ ตู้ เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ เรซัน เรซันสามกิโลวัตต์ นะครับ จาก กองบินเจ็ด นี่ครับ สาม เค วี แม็กเก้า การมาช็อต ซี อาร์ เอส ที ศูนย์สี่หนึ่ง ซี อาร์ เอส ที ศูนย์สี่หนึ่ง แปดร้อยโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแอมป์ ช็อตมา ครับ ไปก็ วัดเอาพุต ยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ได้ยี่สิบเจ็ดจุด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ดึงปลั๊กไปอันนี้ยังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์ดึงปลั๊กออก อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานไฟสีเหลือง ไม่มีแบตมันก็เลยตัด ขอบคุณท่านสมาชิกที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ